สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็เป็นแบต สิบสองโวลต์นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นแบตสำหรับ สตาร์ทมือนะครับ พวกรถสตาร์ทมือต้องใช้แบตเยอะนะครับแบตก็จะทำการเสื่อมไวนะครับผม แบตเตอรี่ปกตินะครับเขาก็จะมีฝาครอบ แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ฝาครอบตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการ แงะออกมาแล้วนะครับ ออกมานะครับเปิดออกมาได้นะครับลักษณะออกออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดเพื่อ ให้เราสำหรับเติม น้ำกลั่นเข้าไปได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการเปิดเติมทุกหกเดือนนะครับผม ทุกหกเดือนนะครับสามารถเติมได้นะครับผม เนี่ยเราก็แกะฝาออกมาครับ แล้วก็มาเช็คดูตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้แกะออกมาเติมมา น่าจะเกินหกเดือนแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกมาเติมนะครับ นี่ครับเราก็แกะออกมาเลยครับ นี่นะครับเขาก็จะเป็นลูกยางเป็นฝาครอบอยู่นะครับผม เนี่ยแกะออกมาแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ อย่าดูด้านในนะครับ นี่นะครับ มันแห้งไปหมดแล้วนะครับมันไม่มี น้ำกรด อยู่ด้านในแล้วนะครับ เนี่ย แห้งไปเลยครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเติมน้ำกลั่นเข้าไปได้นะครับเหมือนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเวลาน้ำกลั่นแห้งนะครับเราก็ยังสามารถเติมได้นะครับก็ยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ไปได้อีกนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเติมได้เช่นกันนะครับผม ตัวนี้เราเติมไปแล้วนะครับแบตของเราก็จะ เสื่อมช้านะครับผม ตัวนี้ถ้าเกิดว่าปีหนึ่งใครไม่ได้แกะออกมาดูเลยนะครับก็ น้ำกรดนะครับที่เขาใส่มานะครับก็จะแห้งไปเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของเราก็จะเสื่อมเก็บไฟไม่อยู่นะครับ อ่ะนี่นะครับเราก็จะใช้น้ำกลั่นนะครับเติมเข้าไปครับ สลิงครับ อ่าเราก็ หยอดลงไปเลยครับ ผมก็จะหยอดลงไปแค่ รูละสามสลิงพอนะครับ ใส่เท่าๆกัน เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ ปิดจุกไปเหมือนเดิมครับ นะครับเราไม่ต้องรื้อตัวแบตเตอรี่ออกมาทำนะครับเราทำตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับฝาตัวนี้นะครับเราก็ หยดกาวลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ต้องหยดเยอะนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะแกะไม่ออกนะครับผมหยดไปประมาณนี้พอ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเราให้ใช้งานได้ นานยิ่งขึ้นนะครับผมจากหนึ่งปีอาจจะเป็นสองปีหรือสามปีนะครับถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะครับหกเดือนแกะออกมาเติมน้ำกลั่นครั้งหนึ่งนะครับผมก็เติมรูละสามสลิงแบบนี้นะครับจะยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ของเราได้นานยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ ก็นำไอเดียที่ทำเป็นประจำมาฝากท่านผู้ชมนะครับยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับได้แน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
One, two, three, come on!